มาเด้อมากินข้าวด้วยกันค่ะ
อืม
แกงเห็ดเผาะนะคะ นี่แกงเห็ดเผาะของแม่ออฟ
อืม เห็ดเผาะก็มี
เห็นไหมเนี่ยแม่ออฟทำให้กิน ไม่มีบุญวาสนาไม่ได้กินนะคะ ดูดีค่ะดูเอา
อืม จริงเหรอ
อันนี้จุค่ะจุ
ยายน้อย
นี่ อืม
แม่นก
อืมมีทุกอย่าง
อืมสั่งได้เนาะ
อืม
ไก่
อันนี้
แม่นกเรา
ไก่ป่า
แกงผักกาดใส่สิ้นงัวนะครับ
นี่
ย่างไก่บ้าน
ย่างไก่ย่างไก่บ้าน
ไม่เอาไม่เอา
น้ำพริกบ้าด้วย
แกงผักขา
เปล่าเปล่า เออขอบวงหน่อย
บวงจอนช้อน
เออซ่อน
จ้ะ
ดูนะคะ
ครับ
เอาข้าวย่างหรือเอาข้าวสั่น
นี่คุณมาดูอะไรเหรอ คุณจะกินกับฉันเหรอ นี่พ่อเปา นี่คุณอิสระค่ะ
โอ้ยแซ่บอีดีนะ
อืม
นี่แม่ออฟ
กินแล้วขึ้นจมูกเลย
อืม อืม
แม่นกแล อยู่ทางนั้นยายสมอนหนนยายสมอน
คืนครับ อืม
พื้นครับอีหลีแซ่บ
อย่าเวียนหัวนะคะ
ผักกาดหินบ่
อันนี้ใช่
วันมา วันนี้มาตุ่มโฮมบ้านพ่อเปานะคะ
ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
วัดวัดไร่ผู้หลวงเด้อจ้าเด้
หาคนนั่งเหรอ
อ นี่ยายสมอนคนสวย
ยังมันไปเอาเก้าอี้สีฟ้าก็มีนะอยู่ไหนเนาะ
อันนี้ ผ้าขี้ริ้ว
ห่อทองหรือเปล่า
กองนะ
พันตับนี่
ไม่นึกว่าห่อทองพันตับเหรอ
มันต้องพันตับพันตับนี่เห็นไหม ผ้าขี้ริ้วพันตับว้าว
อ่ะพันพัน
สามสิบกีบ
โอ้ my god
ผ้าขี้ริ้วพันตับ
โอ้โห ดู
เอาสามสิบกีบอ่ะ
อืม
มันเป็นผ้าขี้ริ้วป่ะ
ดูนะคะ เป็นไรคุณอิสระ ถอนหายใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแค่จะกินก็กินดีๆสิจ๊ะ
นี่ ผ้าขี้ริ้วพันตับ
โอ้นั้นไลฟ์สดเหรอ
เห็นสดดิ ผมทำคลิปไม่เป็น
คุณพัดมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อือหือ
คุณพัดจ๋า
มาบอก
สามีคุณพัด ทำไม
เป็นยักษ์แล้ว
ทำไมกินอย่างนั้นล่ะคะ
ยักษ์แล้ว
ฮะ
เป็นยักษ์
เป็นยักษ์
เออ สะดูสิน่ะ กินผ้าคีริ้วห่อทองเนี่ย
ผ้าขี้ริ้วห่ออะไร
เดี๋ยวผ้าคีริ้วห่อทองค่ะ คุณอิสระกินผ้าคีริ้วห่อทองนี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่น้อยจับให้ดูก็ได้เด้อนี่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  นี่นี่ผ้าคีริ้วห่อทอง
อ๋อ
โอ้โหไก่ไก่บ้าน
เห็นไหมคะ ไก่บ้านค่ะ
แซ่บๆหอมๆ
แซ่บๆอันอันนี้ทองนะคะ แดงๆนะทอง
เพื่ออยากกันมาเด้อค่ะเด้อ
อืม
อือหือ
วันนี้อิสระจัดให้อาหารมื้อเย็น
อือ
อันนี้ไก่
หลายแซ่บ
หือ
ค่ะไก่บ้าน
ต้องกินนัวๆอยู่แล้วเนี่ย
อันนั้นเขาเรียกผักหรือไม่เรียกอะไรไตหมา
ไก่บ้าน อันนี้เห็ดเผาะ
หืม
อันนี้เรียกไตหมาบอก
ค่ะย่างเห็ดเผาะอืม
ใช่
อันนี้เขาเอื้อนนี่อย่างคุณอิสระ
ตุนเรืออะไร
โอ้ตุนตุนเหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ยโอ
ต้มแซ่บ้
โอ้อาหารของ
ฮะหรือว่าอ่อม
แกง
กินดูสิจะมาถาม
ถามคนทำกันเนาะ
มานั่งกินดู
ยายจะรู้บอกว่าทำ
มานั่งมานั่งมานั่งที่ก็ว่างอยู่นั่งสิ
เอามาเอา
ยายหาเก้าอี้อยู่หา
เอาเลยครับ
มันตกไปเขา
ไปเห็น
ไม่นึ่งอยู่
แกงเห็ดเผาะและใช้น้ำเออเจาะ แม่อีน้อยละมาชิมเบิ่งเถอะ
หาเก้าอี้อยู่ด้วยคนนั่งอยู่
อย่างนี้ว่าวใช่ปะเนี่ย
เจ้า
อิสระผิวไหมเลย
เห็นไหมพ่อเปานี่ ใครเคยเห็นพ่อเปาไหม นี่แม่ออฟค่ะ
อืมดีค่ะ
เออเห็นไหม
อืม
กินแต่หัววันเนาะมันไรแมงวันบัดนี้อุ้ย
อืม
แมงวันไม่นอนเนาะโอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
วันนี้รสเกลือไม่คว่ำนะครับ
โอ้แซ่บนะมากินดู แกงกินอิสระแซ่บหลาย เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ แม่ยังว่ามากินกลับสันดอก
แกงสิ้น แกงสิ้นเตะ
อืม
ไม่นี่ผ้าขี้ริ้วห่อทองนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เพชรเพชรเนาะ เพชร
บ่เผ็ดเลย
เพราะพริกมาจากกากอยู่
อืมกูได้
เอากินให้ดูหน่อยใส่ปากอ่ำ <laughs> กินผักด้วยกินผัก กัดต้มหอมใส่เร็วๆเออนั่นแหละกัดจ้มจ้มจ้มเลยอ้าวกินเออนั่นเห็นไหมเห็นไหม เออต้องกินอย่างนั้นสิ เขาถึงว่ากินเห็นไหมคะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกัน
ถือว่าโทรมา
กินข้าวนำกันเด้อ
บักเทศ
นี่ แกงเห็ดเพาะใส่น้ำอ้อเจาะ นี่เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ผู้บ่าวใครโทรมา ฮะ
ไม่ใช่
บ่าวโทรมาไม่ใช่
คอยบ่มีผู้บ่าวเจ้าสิมาถามคอยเฮ็ดหยังคอยบ่มีผู้บ่าว
เอามา เอา
โอ้ย
โอ้ย
เขาจะไปเผาทิมแล้ว เจ้าเท่คอยจะมีผัว คิดได้ยังไง
แม่นบ่
เออ
เจ้าคิดอยากบ่
บ่เกิดมายังในสมองนี่ยังไม่มีเลยตั้งแต่เลิกกันกับสามี
อืม โอ้เจ้าเลิกกันบ่
ฮัลโหล
ใช่
อืมแสดงว่า
อ่าพี่น้อยว่าไงพี่น้อย
ค่อยไม่เคยคิดในสมองค่อยหรอก
พี่น้อยไหน
อืมพี่จลี
ทำแล้วเจ็บเจ็บแล้วต้องจำบ่แม่นมาเจ็บแล้วว่าจำ
อืม
อืม
ข่อยผัดบ่เคยเก็บจักเทียแม่ข่อยเลยบ่จำ
คอฟฟี่พอมพีทีนอซอรี่ เดี๋ยวคุยกันในไลน์พี่น้อยคุยกันในไลน์พี่น้อย อืม
ต้องลำเด้อต้องลำทุกคนต้องลำ
โอ้ย
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยนอน
แม่งว่ะ
ปล่อยมันสิก็หยิบกินไป
ไปเอาวุ้งมากลางดีไหมอิสระ
โอ้ อืม
กลางกินอาหาร
กลางแล้วก็นั่งกินเหมือนในอะไรเนาะ
อืม
จังหวัดทางเหนือ
จะได้มีคอนเทนต์พิเศษ
กลางมุ้งกินข้าว
พึ่งเขียวมันเยอะเกินครับพี่น้อง
กลางมุ้งกินข้าว
หน้าดำเป็นขวานฟ้าแล้ว
ขวานฟ้าหน้าดำไง
เดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์ทาแป้งครับ
ทายเยอะ
เอาเอาสักกระปุกหนึ่งเนาะ เหรอ
เอาเหมือนเชฟยันเลย
อืมเชฟยันหมดกระป๋องเลยแหละ
อืม
ๆไม่ใช่กระปุกใช่ไหม
ไม่ทาปากอีกนะปากแดงพี่มาถึงพี่ <laughs> ใครบ่มีลิปสติกแบ่งบอกไว้หน่อยเด้อ
โอ้ย นี่นี่นี่ครับพี่น้องพี่น้อง
หาวหาว
ว้าว
ว้าวว้าวเอาใส่ปากเร็ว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  อ่ำโอ้ ผ้ากี่ริ้วพัน พันทอง กินผักสิน่ะ
ผักกระหืนเนาะ
โอ้ยมัวแต่
ผัก
มัวแต่ถ่ายแล้วจะไปกินมั้ยเนี่ย
หืม
เอา
ถ่ายอย่างเดียวเลยปัดด้วยปัดแมงวันด้วย
ทำไมมันขึ้นยากอ๋อขึ้นไม่ได้มันขึ้นขึ้นอย่างนี้เหรอ
ปัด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  อืม ปัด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 
หืม
มือใครเป็นมือใครปัดปัด
ไปจะขึ้นไหนเสีย
ฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นไลฟ์เสร็จแล้ว
โอ้
บ่
สวัสดีนะคะ
มันใส่หน้าปกมันตีละกาอยู่เรื่อย
สวัสดีที่รัก
เอาแบบไหนก็ได้
มาดูคลิปให้แม่น้อยหน่อยนะคะ
โอ้นี่เพิ่นได้หลายคลิปแล้วเด้อคนเบิ่งหลายแล้ว
ตอนนี้หนูอยู่บ้านไร่ผู้หลวงนะคะ
บอกว่ามันตีไปงั้นน่ะ
ต้องกลางมุ้งอย่าง
คนดูให้
อืม
ที่ไม่ออฟว่าแล้ว
เยอะแล้ว
อืมแมงวันเยอะ
ว่าเถอะ
อยู่อยู่ข้างในห้องคุณอิสระ
ป้าพี่ลม
มาดูคลิปให้แม่น้อยด้วยเด้
สุนทร
อ
โอ้ย
โอเคนะคะแม่น้อยก็
กินข้าวกินข้าวครับ
ขอจบคลิปก่อนนะคะ
วันนี้กินข้าวกัน เออจบไปเถอะ
จะได้ได้
คุณอิสระเรามาด้วยกันไหมเนี่ยฮะ
มาด้วยกัน
มามารถด้วยกัน
เออมาด้วยกันหรือเปล่า <laughs> พูดน่ะผู้เฮกเฮงเฮผู้ผู้เหล็กไฟพูดน่ะ เห็นไหมพูดน่ะ
อันนี้แกง ผักกาดใส่ซีนงัวนะครับ
ไปไปที่ชอบที่ชอบไปหรอก
แกงผักกาดใส่ซีนงัว
หืม อืมได้ค่ะ
พี่ดอนสวัสดีครับ
ตรงไหนก็ได้ พี่ดอนแฟมิลี่บอก
ดอนไหน
ดอนสารโรด
โอ้เมื่อวานนี่แต่ดอนเราไปเก็บเห็ด
ไปหาเพชรปวก
เอ๊ะมือเช้าเมื่อวานมาหาบมาเลยเด้
โอ้ยเลย
อืม
หาบเห็ดปวก
คือเยอะแท้แล้ว
คลิปเป็นคลิป
หาบมาจริงๆสองข้างเลย
เอาไล่ไปเขาจะกิน
หมายถึงแมงวันนี่นะ
โอ้เหรอนึกว่าเห็ดปวกพ่อดอน
มันมาตอมอยู่นะ
อืม
โอเค
เอา
เอา
เอา เอา
มันยังไม่ครบแปดนาทีเลย
ลองลำทำเพลงกันไป
มานี่มานี่มา
อันนี้
มา
ไกลๆ
แกงแกง
มาสาวสวยกันนะคะกินข้าวกัน
เอา
อันนี้แกงคุณอิสระนะคะ แกงไปขาตุ้ยหนึ่ง
แกงผักกาดแกงผักกาด
อืม
ยังหัวอะไรนั่นน่ะ
โอ้ยตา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 ย
นี่ อืม
อืมกระดูก ใบเครื่องสอน
มาช่วยกันปัดด้วยช่วยกันปัดด้วย
คุณเอากระสอบเกลือมาด้วยเหรอ
อันนี้ยายให้มันเอาตัวนี้ด้วย
โอ้ย
โอ้
เออพ่อพ่อแบบนี้เออพอแล้วได้คนละอัน
พอแล้วมันจะได้ประกาศกัน
ไม่ต้องแลขอต้นหอมจากต้นนะ
สวัสดียี่สิบท่านนะ
อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
ข่าวน้ำกันเด้อเอฟซี กินเสร็จยายก็จะเดินทางไปมุกดาหารแล้วนะ
โอเคค่ะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ตามสบาย อย่าหลับในเด้อเดี๋ยวคอยไปเก็บข้างห้างได้
บ๊ายบายปุ้นปุ้น